สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูเพนนะคะมาในเขาเรียกว่าฉากสวยอลังการมากๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็พบกับซีรีส์นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ day นี้ก็เป็น day ที่ สิบเก้า แล้วนะคะ day นี้ก็เป็น day ที่ สิบเก้า แล้วนะคะทุกคนนะคะ ที่เราได้มาแบ่งปันนะเรื่องราวนะดีๆนะคะ นั่นก็คือเอ่อมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งมหากาพย์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนทั่วไทยและทั่วโลกมาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้นะคะเรานะก็มาถึง day นะคะที่ สิบเก้า นะคะ ห้า สัมผัสที่โปรแกรมนะ ห้า สัมผัสที่เราโปรแกรมจิตพิชิตความสำเร็จความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วนะคะ อ่า มาแล้วค่ะทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเลย เดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่งปันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาในบรรยากาศลุคสวยมากๆเลยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันนิดนึงค่ะ คีย์เด็ด คีย์แพงนะวันนี้ อืมอืม โอเค มาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจครูพี่เบนซ์สอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ มาพร้อมกับฉากสวยๆค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เหมือนอยู่บ่อบัลลังก์นะคะ นางพญายังไงอย่างนั้นเลย <laughs> สวยมากนะคะ โอ้วันนี้อยากไลฟ์นานๆมากเลยนะคะ เพราะว่าสวยตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะ จนถึงเย็นนี้นะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ และก็ยังสวยต่อเนื่องไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ วันนี้ผู้ที่เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ได้บรรยากาศสวยๆแบบนี้นั่นก็คือครูพี่นินนะคะ หรือครูนินแสนล้านของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นนะคะวันนี้ครูนินเองก็ได้จัดบัลลังก์สีแดงนะคะ ดอกไม้สีแดงทองแล้วก็ฉากสวยงามแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วบัลลังก์นี้เนี่ยเพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยนะคะ แล้วแม่เบนก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาเขาเรียกว่าใช้เลย ได้ใช้เลย ได้เขาเรียกว่าเปิดซิง เปิดซิงวันนี้รู้สึกภูมิใจมากๆนะที่ แม่ๆนะคะก็ให้เกียรติเรามากๆเลยนะคะบอกว่าไลฟ์ไปก่อนเลยไลฟ์ไปก่อนเลยนะคะวันนี้แบ่งปันไปก่อนเลยนะคะส่งเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะคะได้ทั่ว ทั่วทั้งไทยและทั่วโลกนี้เลยนะโอ้โหวันนี้พลังงานสุดมากๆนะคะเพราะว่าหนึ่งนอกจากสวยแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Day ที่สิบเก้าของเราแล้วนะคะนั่นอยู่ในซีรีส์นะคะอ่าครูพี่นินมาแล้วสวัสดีค่ะครูพี่นินขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ห้าสัมผัสที่เราโปรแกรมจิตนะคะพิชิตความมั่งคั่งอย่างเร่งด่วนนะคะเรานะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะล่วงเลยมาถึงวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะคะก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครูพี่เบนซ์ในวันนี้นะคะก็อยากนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะดูตั้งแต่วันที่หนึ่ง Day ที่หนึ่งได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าคุณได้รู้เรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณรสสวัสดีค่ะโอ้วันนี้นะคะกำลังใจแน่นๆเลยนะคะอ่านั่นแหละค่ะถ้าคุณได้รู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็เรียนรู้ลงมือทำตลอดระยะเวลาสิบแปดวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณแน่ๆและที่สำคัญถ้าเมื่อไหร่ครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะทุกคนค่ะยี่สิบเอ็ดวัน บอกได้เลยค่ะว่าปาฏิหาริย์เกิดนะคะกับหลายๆคนมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะโค้ชตะวันนะวันนี้ขอบคุณโค้ชตะวันด้วยนะคะวันนี้นะคะนอกจากนะคะเข้ามาร่วมเป็นกำลังใจแชร์แบ่งปันนะคะให้กับแม่เบนแล้ววันนี้นะคะไม่พอนะคะโค้ชตะวันยังมาเอ่อเขาเรียกว่า coaching นะคะเทคนิคดีๆนะคะในการออกหน้ากล้องกับแม่เบนด้วยวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะโค้ชแตงโม โอเคเลยนะสวัสดีค่ะลูกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราได้แบ่งปันนะคะได้แชร์แบ่งปันคลิปดีๆไลฟ์ดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนนะคะที่วันนี้นะคะหลายคนนะต้องการความสำเร็จหลายคนต้องการความมั่งคั่งและที่แน่ๆบอกเลยค่ะว่าหลายคนต้องการความสุขนะคะต้องการความสุขนะรวยแล้วนะคะต้องมีความสุขด้วยนะซึ่งครูเองนะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำนะทำงานหนักมากๆทำงานหนักเยอะมากนะคะแล้วก็เขาบอกว่าว่าไงคะทำงานเยอะๆนะคนรวยต้องทำงานเยอะๆคนที่จะร่ำรวยต้องแบบโอ้โหทำงานหนักเข้าไว้นะครูเองนะคะเคยขับรถนะไปกลับระหว่างอีสานกรุงเทพอีสานกรุงเทพอาทิตย์ละครั้งนะกลางคืนค่ำๆดึกดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะคะยังขับรถอยู่บนท้องถนนอยู่เลยนะคะครูทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้มีรายได้นะคะหกหลักกับการทำงานแต่ถามว่าโคตรโคตรเหนื่อยเลยโคตรโคตรลำบากเลยโคตรโคตรอึดเลยโคตรโคตรมีความอดทนเลยนะคะแต่วันนี้นะคะวันนี้ครูพอครูได้รู้ความลับนี้ครูได้รู้เคล็ดลับนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าครูเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะถามว่านะมีรายได้เยอะไหมเยอะเหมือนกันค่ะแต่ความสุขล้นๆเลยค่ะความสุขเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่ครูเอ่อสิ่งที่แพงที่สุดสำหรับครูนั่นก็คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรค่ะสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะโค้ชช่อสวัสดีค่ะน้องช่อนะคะลูกอ่ายินดีต้อนรับนะคะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะแม่เบนหน้าเพจนะคะครูพี่เบนสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะแล้วก็วันนี้เรามาเจอกับซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่ง Day ที่ สิบเก้า ค่ะซึ่งว่าไว้ด้วย ห้า สัมผัสที่เราโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งอย่างเร่งด่วนค่ะเย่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 นะเราก็จะได้เอ่อเขาเรียกว่าเกิดความมั่งคั่งแบบรวดเร็วสปื๊ดสปาร์ตห้าสัมผัสที่เราจะรู้นะคะว่าเราจะต้องสัมผัสอะไรที่เป็นเขาเรียกว่ารู้สึกและฉันใกล้ความจริงและใกล้ที่จะมั่งคั่งและใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะคะเราจะสัมผัสอะไรได้บ้างนะคะวันนี้มีทั้งหมดห้าสัมผัสด้วยกันนะคะอ่าห้าสัมผัสด้วยกันนะอ่านั่นแหละค่ะสิ่งที่วันนี้เราตื่นรู้เราเช็คตัวเองได้เลยเออเราเช็คตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้เรามาใกล้ความจริงแล้วนะเรามาใกล้นะคะเออเขาเรียกว่าเป้าหมายเรามาใกล้นะคะสิ่งที่เราปรารถนาแล้วนะคะนั่นก็คือห้าอย่างที่เราจะต้องได้มีการเช็คกันในวันนี้เลยอ่าพร้อมหรือยังคะทุกคนค่ะพร้อมที่จะรู้ห้าเคล็ดลับนี้ไหมห้าสัมผัสนี้หรือยังนะคะวันนี้นะคะเรามารู้สัมผัสที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่าสัมผัสแรกคือการ self talk ค่ะ พูดกับตัวเองค่ะเออพูดกับตัวเองนะใครจะว่าฉันบ้าไม่สนใจใครจะว่าฉันเออมันไปกันใหญ่แล้วพูดอะไรกับตัวเองนะคะวันนี้เราพูดตัวเองเราก็อาจจะพูดอยู่ที่ในห้องส่วนตัวเราในขณะที่เราทำตื่นนอนในขณะที่เราทำกิจกรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณยุ้ยสวัสดีค่ะโค้ชลูกจันทร์โอ้โหโค้ชลูกจันทร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะครูส้มสวัสดีค่ะสวยและรวยมากขอบคุณค่ะครูส้มก็เป็นหนึ่งไอดอลที่ครูพี่เบนนะคะติดตามครูส้มสวยและรวยมากวันนี้ครูพี่เบนก็ต้องสวยและรวยมากๆตามไปด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะเรามาดูนะคะสัมผัสที่หนึ่งนั่นก็คือสัมผัสกับการพูดกับตัวเองค่ะพูดคุยกับตัวเองนะสั่งตัวเองค่ะวันนี้นะคะนะทุกครั้งเมื่อเรารู้ตื่นนอนขึ้นมานะคะเรามีความรู้สึกนะ สั่งตัวเองค่ะสวัสดีค่ะครูเมยสวัสดีค่ะลูกนะบัลลังก์บัลลังก์สีแดงบัลลังก์นางพญาสวยไหมคะลูกวันนี้นะสวยมากๆเลยนะต้องขอบคุณครูพี่นินนะ พูดกับตัวเองค่ะ ฉันนี่แหละเป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งที่สุดอ่าฉันเป็นผู้หญิงที่โคตรเก่งโคตรสวยและรวยเวอร์ฉันเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงนะคะผู้คนนะในโลกใบนี้เออสั่งตัวเองค่ะฉันเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงตระกูลอ่า นะฉันเป็นผู้สร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะนับร้อยนับพันคนนะสั่งตัวเองค่ะนี่คือ self talk นี่คือการพูดนะคะให้เราได้สัมผัสกับตัวเองพูดคุยกับตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ก็คือหนึ่งสัมผัสที่คุณจะเกิดความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณลงมือทำแบบนี้นะกฎจักรวาลนะคะเขาไม่ได้แบบต้องการให้เราแบบ อ่าเขาเรียกว่าเอ่อแบบ ทำยังไงล่ะหักลำเอออย่างเร่งด่วนนะคะจักรวาลนี้ต้องการให้เราทำแบบสม่ำเสมอค่ะอ่า ท่านเขารู้แค่เรานะคะทำ แบบเนี้ยสม่ำเสมอซ้ำๆทุกๆวันนะคะนี่ก็คือสัมผัสแรกที่เราจะได้รับนะคะเขาเรียกว่าอ่าจักรวาลจะสรรสร้างความมั่งคั่งให้เราเนี่ยนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เรานะทำและต้องทำนะครั้งแรกที่เราตื่นนอนขึ้นมาเลยเนี่ยคือ พูดกับตัวเองค่ะ นะพูดกับตัวเองเนาะนี่คือสัมผัสที่หนึ่งนะคะอ่าเรามาดูสัมผัสที่สองค่ะอ่า วันนี้นะคะสัมผัสที่เราจะทำให้เรามั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วนะแบบสปื๊ดสปาร์ตแบบเร่งด่วนนั่นก็คือการสัมผัสด้วยร่างกายค่ะ สัมผัสด้วยร่างกายหลังจากที่เราพูดไปแล้วนะคะพูดกับตัวเองไปแล้วถ้าวันนี้เราสัมผัสด้วยเขาเรียกว่าภาษากายนะภาษากายร่วมด้วยนะคะนั่นก็คือสัมผัสที่เราจะเช็คได้แล้วว่าเราใกล้ความมั่งคั่งเข้ามาทุกขณะแล้วนะเหมือนวันนี้นะเออเธอเบนเธอเป็นผู้หญิงที่สวยเออสัมผัสใบหน้าตัวเองนะเป็นผู้หญิงที่ผิวพรรณดีมากนะอ่า เธอนี่เนาะเออไปที่ไหนใครๆก็ชื่นชมเธอเลยเออเธอสวยวันสวยคืนเลยนะสัมผัสตัวเองนะสัมผัสหน้าตาให้เราให้ร่างกายเราให้จิตใต้สำนึกเราได้รู้จากการสัมผัสค่ะเออ เบนเธอเป็นผู้หญิงที่ยอดนะเป็นชนะอ่าเธอเกิดมาเพื่อ ชัยชนะเธอเกิดมาเพื่อกรรมชัยชนะอ่าสัมผัสอ่าภาษากายสัมผัสด้วยร่างกายนะเออเบนเธอเป็นผู้หญิงที่สุขภาพดี ผิวพรรณดี นะคะโอ้ดูสิผิวพรรณเธอเปล่งปลั่งมากเลยเออ เนี่ยค่ะสัมผัสร่างกายนะคะ ให้เราได้เขาเรียกว่ารู้สึกนะคะด้วยการนะคะเอ่อ นะฮะเห็นไหมผ่านร่างกายของเราสัมผัสผ่านร่างกายสัมผัสเออเธอมีสมองอัจฉริยะเออเธอเป็นผู้หญิงที่ โคตรนะคะอัจฉริยะมีความจำเป็นเลิศนะเนี่ยค่ะสัมผัสด้วย ร่างกายเห็นไหมคะนี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำให้เรานะคะเกิดความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว อ่าเรามาดูสัมผัสนะคะที่สามนะคะนั่นคือสัมผัสจากการได้ยินค่ะทุกคนอ่ ได้ยินค่ะวันนี้นะคะ เดทเอ่อเรื่องราวที่ครูผ่านมาสิบแปดวันสิ่งหนึ่งที่ครูนะคะได้ ส่งต่อนะคะว่าวันนี้พลังงานและคลื่นที่จะสามารถนะคะจูนเข้าจิตใต้สำนึกเรานะจูนถึงจักรวาลนั่นก็คือจากเสียงเพลงนะคะครูจะงดงดเพลงนะคะแบบเป็นรัก อะไรรักเศร้ารักคุดอกหักรักคุดเนาะไม่มีเลยนะเพลงที่แบบนะทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าพลังงานลบนะและส่วนเพลงนะที่ครูกำลังเปิดนี่เห็นไหมคะเป็นเพลงแคนนอนค่ะทุกๆกิจกรรมที่เราทำไม่ว่าเรากำลังจะ self talk กับตัวเองพูดกับตัวเอง เราต้องได้ยินเสียงเพลงเห็นไหมคะทุกครั้งที่เราเขียนการขอบคุณนะทุกสรรพสิ่งนะเราก็จะมีเพลงแคนนอนนะอ่าเนี่ยคือทุกครั้งที่เราสัมผัสร่างกายนะนี่ก็คือสัมผัสจากการได้ยินได้ยินเสียงของตัวเองได้ยินเสียงเพลงนะคะนะเนี่ยคือสิ่งที่เราจะรู้เลยค่ะว่าสัมผัสที่สามของเราเนี่ยจะนำพาเราสู่ความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว อย่าลืมนะคะทุกคนโอ้พลังงานสูงมากนะคะเป็นไงคะหูแม่เบ้นไปแล้วข้างหนึ่งแล้วโอเคไม่เป็นไรนะคะสวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะอ่าหูเริ่มไม่เท่ากันแล้วไม่เป็นไรค่ะดูข้างที่สวยแล้วกันเนาะอ่านะคะนี่คือสามสัมผัสนั่นคือสามที่เราได้ยินนะวันนี้ครูสวยมากขอบคุณค่ะครูเหมยวันนี้มาปรับลุคบ้านครูพี่นินนะเออแล้วก็มีการโคชชิ่งกันด้วยนะอ่ะมาดูสัมผัสที่สี่ค่ะ สัมผัสด้วยหัวใจ เออสัมผัสด้วยหัวใจค่ะสัมผัสด้วยความรู้สึกที่มีความสุข เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดออกไปโอ้เว้นเธอเป็นผู้หญิงที่สวยแบบด้วยใจที่อิ่มฟูอิ่มเต็มนะคะรู้สึกว่าตัวเองพูดออกไป รู้สึกสิ่งที่ตัวเองจะได้รับนะคะให้เรามีความสุขค่ะ ให้เรามีปิติในใจเออนะรู้สึกพูดไปแล้วแบบสุขอ่ะเอออิ่มอ่ะเออผลลัพธ์ในชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้อ่ะเป็นผู้หญิงที่สวยอ่ะโว้วัยห้าสิบกว่ายังสวยโอ้อิ่มใจปิติใจนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เรานะคะเออสัมผัสด้วยหัวใจของเราเองนะอ่าสวัสดีค่ะครูวิเวศค่ะยินดีค่ะนะอ่านั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะสิ่งที่เราจะรับรู้ในสัมผัสที่สี่นะคะที่เราจะต้องนะเช็คตัวเองเลยนะคะว่าวันนี้คุณครบทุกสัมผัสหรือยังที่เราจะเข้าใกล้ความมั่งคั่งนะอ่า เรามาดูค่ะ สัมผัสที่ห้าสำคัญมากๆค่ะ นะทุกสัมผัสเรามีความสำคัญทั้งหมดนะคะแต่วันนี้นะคะสิ่งที่เอ่อจะเกิดผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือสัมผัสนี้เลยค่ะ การเห็นค่ะ คุณจะเห็นภาพของคนสำเร็จคุณจะเห็นภาพฉันเป็นเศรษฐีนีร้อยล้านนะคะทั้งยามหลับตาและยามลืมตา วันนี้นะคะคนสำเร็จเขาเป็นยังไงบ้างคะคนร่ำรวยร้อยล้านนะคะเขามีบ้านลักษณะแบบไหน คุณต้องเห็นด้วยภาพค่ะ เห็นภาพจาก ข้างในของเราจาก สมองของเราจากจิตใต้สำนึกของเราเลยค่ะว่าบ้านของเรามีลักษณะแบบไหน รถ นะคะของเรา รถสีอะไร อ่าวันนี้นะคะในภาพจะชัดเจนมากนะถ้าคนที่มีทีมงานอืมวันนี้ทีมงานเรากระจายไปกี่จังหวัด เห็นภาพนะคะเห็นภาพองค์กรเห็นภาพทีมงานเห็นภาพนะคะเอ่อ ก็เรียกว่าเพื่อนร่วมงานของเรานะคะเห็นภาพเรายืนอยู่ต่อหน้าผู้คนที่ประสบความสำเร็จเราช่วยเหลือผู้คนได้เป็นร้อยเป็นพันคน ภาพค่ะนะแม้กระทั่งเวลาหลับตาเราก็เห็นภาพที่เรานะ เขาเรียกว่า ปรารถนาที่เราต้องการเออนะคะภาพที่เราอยากได้ นะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนอกจากเราตั้งเป้าไว้แล้วนะคะเรามีเป้าหมายนะที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเราจะมีความมั่งคั่งในชีวิตนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเห็นห้าสัมผัสนี้เลยนะคะห้าสัมผัสนี้เลยในขณะที่เราตั้งเป้าเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะเป็นผู้หญิงร้อยล้านพันล้านเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเราจะมีทีมงานเต็มประเทศไทยและต่างประเทศเราจะมีทีมงานประเทศไหนบ้างเออนะคะเราจะมีสามีหน้าตาแบบไหนเออนะสำหรับใครที่นะโฟกัสเรื่องการแต่งงานนะคะบรรยากาศหน้าตาครอบครัวเราจะเป็นยังไงนะคะเราต้องเห็นภาพค่ะเห็นภาพว่าวันนี้ครอบครัวเรานะคะแบบใช้ชีวิตแบบ luxury ยังไงนะเออนอนโรงแรมห้าดาว นะกินหรูอยู่สบายยังไงนะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้ต้องเกิดในนะคะในหัวของเราในหัวของเรานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายในชีวิตเราแล้วนะคะวันนี้สิ่งที่เราจะตรวจเช็คว่าวันนี้เราใกล้ความมั่งคั่งนะเข้าไปทุกขณะทุกขณะแล้วมาอย่างรวดเร็วมาแบบสปื๊ดสปาร์ตเพราะฉะนั้นห้าสัมผัสนี้นะคะเราเช็คได้เลยค่ะ self talk กับตัวเองพูดตัวเองตอกย้ำตัวเองเออนะพูดทุกวันก็บอกแล้วไงคะว่า จักรวาลต้องการความสม่ำเสมอ สม่ำเสมอค่ะสัมผัสร่างกายด้วยร่างกายของเรานะคะการได้ยินนะคะอ่ารู้สึกอิ่มใจสุขใจนะคะเต็มอิ่มนะใจฟูเออนะคะด้วยความเชื่อนะแล้วก็เห็นภาพในหัวค่ะทุกคนนะนี่ก็คือนะ day ที่สิบเก้าของเราแล้วในวันนี้นะคะก็พรุ่งนี้นะคะครูก็จะมาแบ่งปันใน day ที่ ยี่สิบนะคะยี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะใครที่ติดตามครูมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วได้ลงมือทำหลังจากที่เรียนรู้แล้วนะคะหลังจากที่รู้ความลับนี้ไปแล้วแล้วลงมือทำซ้ำๆแบบนี้นะคะอ่าสม่ำเสมอแบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าการันตีชีวิตเปลี่ยนแน่นอนเพราะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนจาก ซีรีส์ยี่สิบเอ็ดวันนี้นะพอชีวิตเราเปลี่ยนเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราโหยหามาทั้งชีวิตทำงานหนักมาโดยตลอดมีเงินได้เงินหมดงานได้มาหมดไปได้มาหมดไปเพราะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรไงคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรสวัสดีค่ะน้องมะนะโอเคค่ะอ่ายินดีต้อนรับเลยนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะเพราะ สิ่งที่แพงที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรวันนี้เมื่อครูตื่นรู้เมื่อครูรู้แล้วนะคะว่าวันนี้ความสำเร็จกับความสุขนะคะ มาได้อย่างไรครูจึงออกมาแบ่งปันและอธิษฐานจิตเลยค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะออกมาเล่าเรื่องราว เรื่องนี้ให้กับผู้คนนะคะได้รู้ได้เห็นได้ยินนะคะและที่สำคัญได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะถ้าวันนี้นะคะเราทำนะทุกอย่างด้วยความรักนะคะด้วยความสุขด้วย พลังงานดีๆพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งการขอบคุณนะคะบอกได้เลยค่ะนอกจากเราจะมีความมั่งคั่ง เรามีความสุขไปด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะครูก็แบ่งปันสั้นๆเพียงเท่านี้พรุ่งนี้นะคะเราจะเจอกันอีกครั้งนะคะใน day ที่ยี่สิบนะคะแล้วก็อีกหนึ่งวันก็คือ day ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะครูเองนะคะตอนนี้ก็ได้เปิดคอร์สนะคะเป็น Facebook กลุ่มปิดนะคะวันนี้นะคะให้กับทุกคนเลยนะคะทุกสายอาชีพนะคะวันนี้ครูปฐมนิเทศไปแล้ว นะคะวันที่หนึ่งนะพรุ่งนี้เราจะเริ่ม day หนึ่งกันเลยนะคะ day หนึ่งกันเลยจุดประสงค์ที่ครูสร้างนะ Facebook กลุ่มปิดขึ้นมาเพื่อการเรียนการสอนเพื่อการแบ่งปันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณทำอาชีพอะไรทำธุรกิจขายตรงทำธุรกิจเครือข่ายขายตรง ทำประกันชีวิตนะคะหรือเป็นแม่ค้าพ่อค้า มีงานประจำนะเป็นเกษตรกรเนอได้ทั้งนั้นได้ทั้งหมดเพราะว่าเมื่อไหร่คุณรู้ความลับนี้บอกชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะวันนี้คุณก็มีผลลัพธ์ในชีวิตและที่สำคัญมีความสุขด้วยค่ะ โอเคไหมคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากมั่งคั่งแล้วเรายังมีความสุขด้วยนะวันนี้ครูก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจครูนะคะใน เพจครูพี่เบ็นสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะขอบคุณทุกการแชร์นะคะที่ทุกการแบ่งปันนะคะเพราะวันนี้ใครที่แชร์นะคะอย่างที่บอกค่ะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรายิ่งแบ่งปันเรายิ่งแชร์ออกไปนะคะให้ผู้คนนะในโลกนี้ได้ตื่นรู้ได้รู้เรื่องนี้นะคะเรายิ่งได้รับร้อยเท่าพันทวีค่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ครูไปก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ รักทุกคนเลยบ๊ายบาย